สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะมาถักหัวกระต่ายหัวนี้กันนะคะ เพื่อที่จะเอาไปตกแต่งชิ้นงานต่างๆ อย่างเช่น ติดกิ๊บนะคะ ติดกระเป๋าหรือติดเสื้อก็ได้นะคะ แล้วแต่เราจะนำไปใช้อุปกรณ์ในนี้นะคะ ก็ หาได้ไม่ยากนะคะ เราสามารถใช้สีอะไรก็ได้ที่เรามีนะคะ งานตัวนี้นะคะพี่นางจะถักทั้งหมดคือ 2 เส้นควบนะคะ งานเขาจะหนาจะแข็งไม่แข็งมากนะจะอยู่ตัวนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเราใช้เป็นเส้นเดียวได้ไหมก็ได้นะคะ แต่เราต้องเพิ่มจำนวนแถวตรงช่วงวงกลมเนี่ยให้ได้ตามขนาดตามที่เราต้องการนะคะ ถ้าอยากได้ใหญ่นะคะ เราก็เพิ่มจำนวนแถวขึ้นไปอีกนะคะ แล้วก็เพิ่มจำนวนไหม ไหมที่ใช้ในวันนี้นะคะ จะเป็น สีขาวนะคะ ตัวนี้เป็นของวีนัส สีเขียวก็เป็นของวีนัสนะคะ แต่ว่า สีดำนะคะจะเป็นของอีเกิลนะคะ ก็คือจะเป็นไหมผสมทั้ง3ตัวเลยนะคะ เพราะว่าเราเอาสีที่เรามีมาใช้นะคะ ตัวนั้นนะ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะคะ จะเป็น เข็มนะคะ เบอร์ 3/0 ตัวนี้ แล้วก็กรรไกรนะคะ แล้วก็มีเข็มนะคะ ไว้เก็บปลายไหม ขนาดนะคะ เป็นขนาดที่สามารถ ใส่ไหมพรมเข้าไปได้นะคะ ตัวนี้นะ อุปกรณ์มีแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มงานกัน เริ่มงานนะคะ เราจะไขว้ไหมนะคะ จับไหมในลักษณะแบบนี้เราก็ไขว้ไว้แบบนี้นะคะ นิ้วนะคะ จับไว้ กดเขาไว้นะ ทีนี้นะคะ ใช้เข็มในด้านที่เราจะถัก ก็คือเบอร์ 3/0 นะคะ ควักไหมลอดผ่านงานเข้ามา ฝั่งนี้ก็จะมี4เส้น ฝั่งนี้2เส้นนะคะ ล็อกด้วยโซ่3 โซ่3ตัวนี้นะคะ แทนพอ1คอหลักแรกนะคะ หรือ double crochet ต่อไปนะคะ เราจะถัก พอ1คอนะคะ ไปทั้งหมด11หลัก รวมหลักโซ่3ตรงนี้เป็น12นะคะ เราก็จะ นับหลักนี้เป็นหลักแรก แล้วเราก็ถักเพิ่มไปอีก11หลักนะคะ ถักพอ1คอนะ 2 3นะคะ 4 5 6 7 8นะคะ 9 10 11ค่ะ หลักสุดท้ายนะคะ ก็คือหลักที่12ถ้าคนไหนอยากได้ จำนวนวงที่กว้างกว่านี้นะ ตรงนี้นะคะ ให้เราเพิ่มหลักขึ้นไปก็ได้นะคะ เพราะว่าแพทเทิร์นเขาไม่ได้ อะไรมากมายนะคะ ตรงนั้นนะ พอเราได้มาทั้งหมด12หลักจับไว้นะคะ ข้างนี้เราก็ดึง รูดปิดชิ้นงาน งานเขาก็จะเริ่มกลมๆแบบนี้นะคะ เราสามารถเพิ่มหลักได้นะ ถ้าเราอยากได้ตรงนี้กว้างขึ้นนะคะ ทีนี้นะคะ เราก็จะใช้เข็มนะคะ สอดลงไปหลักแรกก็คือโซ่3สอดนะคะ โซ่3เพื่อเชื่อมต่อแถวถักรอหอลอดผ่าน นะคะ หรือว่าตัว C นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะในแถวที่2แถวที่2เราขึ้นโซ่3 พอโซ่3เสร็จแล้วนะคะ เราจะถักเป็น pattern ตัว V นะคะ V ถักแบบไหน V ก็คือการถัก2ครั้งลงในหลักเดียวกันนะคะ โซ่3ตรงนี้แทนพอ1คอหลักแรกตัวแรก เราจะต้องถักพอ1คอนะคะ ลงในช่องเดิม ให้เป็น pattern ตัว V ก็คือตัวนี้ เท่ากับว่ามี2ตัวแล้วนะ เพราะว่าโซ่3ตรงนี้เราแทนพอ1คอหลักแรก ต่อไปนะคะ หลักถัดไปเราถักพอ1คอนะคะ ลงในหลักนี้2ครั้ง ให้อยู่ในช่องเดียวกัน แบบนี้นะคะ เราจะถักแบบนี้วนรอบชิ้นงาน1หลัก 1หลักตรงนี้นะคะ จะมีพอ1คอทั้งหมด2ครั้ง นะคะ ในหลักเดียวกัน ถักวนไปเรื่อยๆนะคะ จนรอบชิ้นงานตรงนี้ค่ะ ปิดแถวที่2นะคะ ด้วยการรอหอที่โซ่3เป็นตัว C ลอดผ่านเข้ามา ทีนี้นะคะไหมนะคะ เราจะไม่ตัดนะ เราดึงยาวนะคะ ดึงยาวทิ้งไว้ ถ้ากลัวหลุดนะคะ เราสามารถใช้ marker ก็ได้ ทีนี้นะคะ เข็มในด้านเบอร์3สอดลงไปที่โซ่3เหมือนเดิมนะคะ สีเขียวนะคะ หยิบสีเขียวขึ้นมา หยิบสีเขียวขึ้นมานะคะ เราควักสีเขียวนะคะ เข้ามาแบบนี้ แล้วเราก็ถักทั้งหมด6โซ่ 1 2 3 4 5 6 ปลายไหมนะคะ เราเหลือไว้เก็บด้วยนะ พอครบ6เสร็จแล้วจับไว้นะคะ ต่อด้วย โซ่3 1 2 3นะคะ พอได้3เสร็จแล้วพันหัวเข็มนะคะ เราจะถักพอ1คอในช่องที่เราจับไว้ก็คือตรงนี้ พอ1คอนะคะ หลักที่1ถัดไปนะคะ หลักที่2พอ1คอนะคะ ถัดไปหลักที่3หลักที่4นะคะ เราจะพันหัวเข็มนะคะ ถักเป็น pattern ตัว T นะคะ พันหัวเข็มสอดลงไปควักขึ้นมา แล้วก็ปลดทั้งหมดเลย นี่คือตัว T นะ2หลักสุดท้ายถักซิงเกิลนะคะ หรือคอทอ2ครั้ง พอเราครบ2ครั้งเสร็จแล้วนะคะ เราจะ รอหอนะคะ หลักข้างๆกัน ตรงนี้เป็นหลักที่เราถักขึ้นมา เป็นหลักตรงนี้นะคะ สอดลงไปควักไหมลอดผ่านเข้ามา แล้วเราก็ดึงนะคะ ดึงยาว ปลายไหมเผื่อไว้เก็บ เราก็ตัดนะคะ ตัด พอตัดเสร็จแล้วนะคะ พอเราตัดเสร็จแล้วเราก็จะมาต่ออีกนะคะ ต่อสีเขียวเหมือนเดิม ให้เราเว้น1ช่อง ไปช่องถัดไป นะคะ ช่องถัดไปเราปลายไหมเราเหลือไว้เก็บเหมือนเดิมนะคะ ควักไหมลอดผ่านงานเข้ามา ถักโซ่6 1 2 3 4 5 6 จับไว้นะคะ จับไว้นะ ต่อนะคะ พอเราจับไว้ต่อด้วยโซ่3เราจะทำเหมือนข้างนี้เลย พันหัวเข็มนะคะ ถักพอ1คอ ย้อนมานะ จะถักที่โซ่4นะคะ หรือโซ่6ถ้านับขึ้นไป หลักที่1นะคะ ต่อไปหลักถัดไปเป็นหลักที่2ถักพอ1คอ หรือ double crochet ต่อไปนะคะ หลักที่3 หลักที่4นะคะ ถัก pattern ตัว T นะคะ ตัวนี้ ต่อไป2หลักสุดท้าย ถักคอทอนะคะ หรือซิงเกิล หลักละ1ครั้ง จบงานนะคะ จบงานตัวนี้ หลักข้างๆตรงนี้เลย เห็นไหมคะ งานเขาจะดูยากนิดนึงนะ สีขาวๆ ดึงขึ้นมา รอหอขึ้นมา ดึงยาวนะคะ ปลายไหมเผื่อเก็บเหมือนเดิม นะคะ ตัวนี้ สีเขียวเราพอแล้วนะ เราพอแล้วนะคะ แล้วเราก็ดึงยาว ปลายไหมนะคะ เราจะเอาไว้เก็บด้านหลังนะ ปลายไหมนะคะ ทีนี้เรามาดูสีขาว สีขาวคือตัวนี้ ดึงวงนะคะ ดึงวงของเขาให้แคบลง นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะถักคอทอนะคะ ทั้งหมด 6 หลัก หรือตัวซิงเกิลนั่นเองนะคะ ตรงนี้เริ่มตรงนี้นะ ครั้งที่1นะคะ 2 ครั้งที่3 4 ครั้งที่5นะคะ ถัดไปเป็นครั้งที่6 พอครบ6หลักเสร็จแล้วนะคะ หลักถัดไปที่เราจะถักเนี่ยจะเป็นโซ่3 ตรงนี้อาจจะดูยากนิดนึงนะ เรามาดูตรงนี้ โซ่3คือตรงไหน ตอนแรกเราขึ้นไปโซ่6 เราจับไว้ แล้วก็ต่อด้วยโซ่3 ก็คือตรงนี้ ก่อนที่เราจะมาโค้งด้านนี้นะ คือโซ่3ตรงนี้นะคะ โซ่แรกนะคะ เราจะถักตัวที1ครั้ง สอดเข้าไปนะคะ ถักที1ครั้ง โซ่ตรงกลางนะคะ คือโซ่ที่2 ให้เราถักทีนะคะ ทั้งหมด3ครั้งลงในหลักเดียวกัน ตรงนี้ครั้งที่1แล้วนะ ต่อไปครั้งที่2ในหลักเดียวกันนะคะ ครั้งที่3เราจะเหลือตรงนี้อีก1โซ่ ถัก pattern ตัว T อีก1ครั้ง ตรงนี้นะคะ ดูยากนิดนึงนะ ตรงนี้นะคะ ใช้แรงนิดนึง ตรงนี้นะคะ นี่คือช่วงมุมโค้งที่เราถักมา ต่อไปนะคะ เราก็จะถักทีนะคะ ย้อนกลับไปทั้งหมดอีก6ครั้ง 1 2 3 4 5 หลักสุดท้ายจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ เป็นหลักที่6 พอ6เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ งานเขาจะเปิดกว้างใช่ไหม เรารูดได้นะ เรารูดได้ ทีนี้นะคะ เราก็จะปิดตรงนี้ด้วยการรอหอ ปิดหูข้างนี้นะคะ ปิดหูข้างนี้แล้วนะ ต่อไปนะคะ ข้างนี้เราก็จะถักเหมือนตรงนี้เลย เราจะมี ช่องตรงกลางตรงนี้หนึ่งช่องใช่ไหมคะ ให้เราถัก single single นะคะ1ครั้ง พอ1ครั้งเสร็จแล้วนะคะ ข้ามมาหลักตรงนี้ที่เราต่อไปนะคะ สอดลงไปนะคะ ควักไหมนะคะ รอหอลอดผ่านเข้ามาแบบนี้ ตรงนี้ที่เขาเห็นเป็นสีเขียวนะคะ เราสามารถดึงได้ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเริ่มถักแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ หลักแรกที่เราจะถักก็คือตรงนี้ ซิงเกิลครั้งที่1 2 3 นะคะ 4โทษนะคะเส้นผม4นะคะ5แล้วก็ครั้งที่6แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ตรงนี้เราก็ถักที1ครั้งที3ครั้งที1ครั้งแล้วก็ถักซิงเกิลมาเพื่อปิดตรงนี้เจอกันตรงนี้อีกทีหนึ่งค่ะ พอเราถักมาทั้งหมด6ครั้งนะคะก็คือคอทอ6ครั้งเราจบตรงนี้นะคะด้วยการรอหอ ลอดผ่านไปตัว 4ต่อไปนะคะตรงนี้เราจะ ถักนะคะ ซิงเกิลหรือคอทอนะคะรอบชิ้นงานเลย เราจะมี3จุดนะคะที่เราต้องถักเป็นคอทอ2ครั้งลงในหลักเดียวกัน ให้เราดูระยะเอานะเพราะว่า งานเราจะเป็นเศษนะคะตรงนี้จะเป็นเศษ คือเขาจะไม่เป็นคู่ใช่ไหมคะเวลาเราคำนวณเราจะคำนวณไม่เท่ากันให้เราวางจุดนี้จุดนี้แล้วก็จุดตรงกลางนะคะเป็นตัวขยาย รอบวงตรงนี้ หลักนี้นะคะเราถักซิงเกิล โทษนะคะ หลักนี้นะเราถักคอทอหรือซิงเกิลนะคะ ถักไป1 2โทษนะคะ2 3 4พอเราได้4หลักนะคะ4หลักหลักที่5เนี่ยเราก็เพิ่มเป็น2ครั้งลงในหลักเดียวกัน แล้วเราก็ถักไป1 2 3 4พอ4เสร็จแล้วเราลงตรงนี้ก็ได้นะคะ2ครั้ง ในหลักเดียวกัน ถ้าเราขึ้นตามจำนวนวงที่แล้วนะคะงานเขาจะ หดเข้าหากัน งานเขาจะงุ้มลงมานะคะ เราต้องถักขยายต่อไปนะคะ1 2 3 4นะคะพอ4เสร็จแล้วถ้าคนไหนแบ่งลงตัวก็ลงตัวนะคะถ้าคนไหนที่เพิ่มหลายแถวกว่านี้นะคะจะเป็นเศษก็ให้เราดูเอา นะคะ เราก็เพิ่มตรงนี้นะคะ2ครั้งลงในหลักเดียวกัน ตัวนี้รู้สึกว่าจะพอดีนะ4ครั้ง แล้วก็2ครั้ง4ครั้ง2ครั้ง4ครั้ง2ครั้งนะคะต่อไปก็อีก4หลัก ถักซิงเกิลหมดเลยนะคะ หลักสุดท้ายนะคะก็คือตรงนี้ตรงที่เราเริ่มไปเราก็รอหอนะคะลอดผ่านงานเข้ามาดึงยาวนะคะ ไปไหมเผื่อไว้เก็บนะคะ เราจะใช้เป็นเข็มโครเชต์ก็ได้หรือว่าเข็มเย็บไหมพรมก็ได้นะคะตัวนี้ก็ได้นะพูดถึง แล้วแต่ความถนัดนะคะ ส่วนสีเขียวเขายังโผล่มานะคะเราสามารถดึงนะคะดึงตัวนี้ให้เขาปิดได้ ส่วนปลายไหมนะคะ เราจะใช้เข็มก็ได้หรือตัวนี้ก็ได้ที่พี่นางบอกนะคะ สอดเข้าไป ถ้าคนไหนที่ถนัดใช้เข็มตัวนี้นะคะ เพราะว่างานตัวนี้นะคะ เรา ด้านหลังนะคะ ก็เก็บให้ไม่เทอะทะมากนะ เพราะว่าเราจะใช้ เขาเย็บ ตัวนี้เย็บกับชิ้นงาน ถ้าบางคน ไม่เย็บนะคะ บางคนก็จะใช้กาวติด นะคะ ตัวนั้นก็จะสามารถบังได้ เก็บตามชิ้นงานนะคะ แบบนี้นะ ให้ครบทุกเส้นนะคะ ให้ครบทุกเส้นเลย ทีนี้นะคะ เรา ถักช่วงหัวเสร็จหมดแล้วนะคะ ก็เราลองเอาไม้บรรทัดนะคะ หรือไม้วัดลองมาวัดดูนะคะ ของพี่นางได้ทั้งหมด6เส้นนะคะ 6เส้นก็คือตรงนี้ ส่วน ด้านความยาวตรงนี้ลงมาความสูงตรงนี้นะคะ จะได้ทั้งหมด9เซนครึ่ง 9เซนครึ่งประมาณนี้ หรือเกือบ10เซนนะคะ แล้วแต่น้ำหนักของมือแต่ละคนนะคะ เวลาถักนะ ต่อไปนะคะ เราจะเย็บจมูกปากแล้วก็ตาให้เขา ให้เรากะเอานะ ว่าตรงนี้เราจะทำตา ถ้าเรามีตาลูกตาตุ๊กตานะคะ เราสามารถตรงนั้นติดได้ ใช้ตรงนั้นติดได้นะคะ สอดเข้าไปนะคะ ปลายไหมนะคะ เหลือเอาไว้เก็บไว้มัดนะ สอดเข้าไป ตัวนี้นะคะจะเย็บ ในลักษณะกลมก็ได้ หรือว่าจะทำแบบตาหยีนะคะ เหมือนตัวอย่างที่พี่นางทำให้ดูก็ได้ นะคะ ตรงนี้เราก็เย็บให้เขาเกินกันนิดนึงนะคะ ถ้าทำเป็นตาหยีนะ แบบนี้นะคะ เขาจะอยู่ในลักษณะแบบนี้ ต่อไปนะคะ ข้ามมาฝั่งนี้ เอาให้อยู่ใน ระดับที่ เท่ากันนะคะ เขาจะได้ตาไม่เหล่นะ ตรงนี้นะคะ สอดเข้าไป เย็บมานิดนึง นะคะ เย็บมานิดนึง กลับมาที่เดิมนะคะ กลับมาที่เดิมตรงนี้ เส้นที่2นะคะ คือเส้นข้างล่าง เราก็จะเย็บเกินตรงนี้เป็นเส้นตรงนี้นิดนึงนะคะ ให้หางตาเขายาว ตรงนี้นะ จะอยู่ประมาณนี้ พี่นางอาจจะเย็บไม่สวยนะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ นี่คือตัวอย่างนะ ต่อไปนะคะ เราก็จะโยงมาข้างล่าง มาตรงกึ่งกลางตรงนี้ ตรงกลางวงเลยนะ กลางวง พอกลางวงเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ ทำตรงนี้เขาเป็นจมูก เราจะทำเป็นแนวตรงลงมาเลยนะ ตรงนี้นะคะ มาตรงปาก แบบนี้ สัก2เส้นก็ได้นะคะ2เส้น 2ทบนะ พอเราได้เสร็จแล้วนะคะ พี่นางอาจจะเย็บไม่ตรงนะ ต่อไปนะคะ เราก็ ทำปากให้เขายิ้ม ตรงนี้ ทำให้เขายิ้มนะ เส้นเดียวก็ได้นะแล้วแต่ความชอบนะคะ แล้วก็หักมุมเข้ามาตรงนี้นิดนึง เขาก็จะดูเหมือนยิ้มนะ ส่วนข้างนี้เราก็ทำเหมือนกันนะคะโยงมา ให้อยู่ในเส้นที่เท่ากันนะคะ เท่ากันไหมเอ่ยเดี๋ยวพี่นางดูก่อนนะ บางทีปากเขาเบี้ยวนะ เอาใหม่นะคะตรงนี้เลื่อนไปอีกนิดนึง อย่างนี้นะคะเย็บไม่ให้น่าเกลียดมากเสร็จแล้วนะคะงานชิ้นนี้แล้วปลายไหมนะคะตรงนี้สงสัยพี่นางเย็บติดไปแล้วมั้งเนี่ยตรงนี้นะคะเราก็ มัดหนึ่งทบ นะคะหนึ่งทบไม่ให้เขาหลุดนะ หนึ่งทบนะคะ แล้วเราก็เก็บปลายไหมนะคะไปตามหลังชิ้นงาน ทั้งสองที่เลยนะ ไปเรื่อยๆนะคะหรือเราจะเย็บเข้าไปหากันแล้วก็เราก็มัดก็ได้ เวลาเก็บไหมนะคะอย่าให้เขาโผล่ออกมาข้างนอก นะคะตรงนี้ก็เก็บเหมือนกัน เดี๋ยวเราก็ตัดไหมนะคะอย่าให้โดนชิ้นงานนะเสร็จแล้วนะคะงานตัวนี้ด้านหลังนะคะเราสามารถใช้กาวหรือว่าใช้ได้นะคะเข็ม เป็นตัวยึดนะคะให้ชิ้นงานชิ้นนี้ติดงานกับชิ้นนั้นๆได้นะคะผลงานชิ้นนี้นะคะพี่นางฝากเนื้อฝากตัวฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้มีคลิปต่อๆไปมานำเสนอด้วยนะคะขอบคุณค่ะ